สวัสดีครับอยู่กับเราที่ทำก่อวันนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ก็หลังจากตะกี้มีเรื่องนิดหน่อยนะครับตัดไป คลิปหนึ่งนะแต่ยังไม่โอเค เราเล่นกันต่อนะครับโอเค มา ตอนที่กำลังจะใกล้มืดใช่ไหม เอามืดแล้วนี่หว่า มืดแล้วนะครับโอเคมืดแล้วไม่รู้จำไม่ได้แล้วเล่นอะไรไปบ้าง รู้สึกผมอยากตัดไม้นะผมยืนมาหน้าต้นไม้เนี่ย เกิดมายืนหน้าต้นไม้ นี่ก็มืดแล้วครับใกล้เช้าแล้ว ผมมาตัดไม้หน่อย โอเค ก็ มันใกล้จะเช้าแล้วครับมั้ง นี่ก็มืดแล้วเนี่ย โอเครีบรีบรีบตัดไม้กันเถอะ ตัดไม้นี่ผมจะไปทำอะไรเอาไปเผาใช่ไหมเผาโอเค นี่ก็เพิ่งตื่นนะเพื่อ <coughs> ไอด้วย ไม่มีเหลือแล้วไปเผากัน ไม่มีมอนเลยอะแต่ผมเปิดจำได้ว่าเปิด hard ไว้เลยนะเปิด difficulty แต่ก็ดีแล้วไม่มีมอนจะให้มันมีทำไมล่ะ ดูดิ difficulty เนี่ย full แล้วนะครับโอเค งั้นเรามาเผากันเถอะ ร่วมกันเผาโอเคครับ นี่ก็ใส่ไม้ลงไป โอ้ยังไงซอมบี้นะครับโอเค โอเค นี่ก็รอสักหนึ่งอันนะจะทำ torch โอเคได้ torch แล้วนะครับ จะต้องรีบทำนาฬิกาให้ได้นะใน part นะครับ ไปครับเราได้นี่มาแล้ว เราจะไปหาเหล็กกันต่อนะครับ หาเหล็กเอ้ยสคริปต์คลิป คลิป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 หรือ ล่อมาในน้ำกลางน้ำดีกว่าครับ โอเคมาระเบิดไปแล้วนะโอเคดีไปเลยนะครับ โชคดีระเบิดไม่โดนเราด้วยนะครับ แต่เราลงถ้ำกันหน่อยนะ โอ้เหล็ก ตอนนี้ก็ผมก็เจอเหล็กครบแล้วใช่ไหมหรือว่าใช่เจอครบแล้วนะครับ แต่ว่าโอ้เหล็กอีกแล้วคือดีใจ โอเคเหล็กนะครับมา เหล็กนี่ดีนะ โอเคแล้วดินมาวาง แล้วก็วางนี่ไปตรงนี้โอเค ถ่านไม่เอาแล้วถ่าน ขึ้นไปกันนะครับโอเคตอนนี้ผมได้เหล็กมา6อันแล้วนะครับ จะรีบขึ้นไปแล้วทำที่ขุดเหล็กแล้วจะได้ทำนาฬิกาใน part แรกเลยนะครับ นี่มันไม่มีคำว่าเอาชีวิตรอดในคืนแรกเลยนะครับ พรุ่งนี้เขาน่าจะไปลงถ้ำนี่ไงเอาชีวิตรอดคืนแรกแล้ว มีการต่อสู้ซอมบี้ด้วยแตงโมด้วย อุ้ย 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 อุ้ยตายโอเคครับ โอเคเผานี่เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็วางนี่ไปหนึ่งอันนะก็วางนี่ไปโอเคครับที่เหลือทำทอช part หน้าเราจะไปลงเหมืองนะครับ ลงเหมืองเราก็วางนาฬิกาครับแล้วก็เอานาฬิกาไปด้วย ได้เหล็กมานะครับรอนะครับรอ part นี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวแต่ยังมืดอยู่เลยนะครับถ้าเกิด เดี๋ยวผมหลังจากไอ้ไปขุดไอ้ แร่ตรงนั้นเสร็จเดี๋ยวก็ จะไปทำอะไรดีไปไม่รู้ดินะครับ ตะกี้ยังเล่นรีบๆอยู่เลย พอมาตอนเช้าง่วงนะครับ มาที่คุชได้มาแล้วนะครับที่คุชโอเคเราไปขุดตรงนู้นกัน มีคลิปนะครับ ทำไงดีเนี่ยมีคลิป อ๋อปล่อยคลิปลงมาในน้ำแล้วก็บึ้มนั่นแหละ ปล่อยคลิปในน้ำแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มแล้วก็ เรารีบขุดแร่แล้วไปที่ตรงเกาะนู้นดีกว่าครับเราตายนะครับชีวิตรอดคืนแรกไม่สำเร็จ อุ้ย อุ้ย ขุด ขุดโอเคครบนะครับได้มาแล้วนาฬิกาไปเผาตรงนู่นกัน โอ้รู้สึกเหมือนแร่เผาเสร็จเลย ใกล้เช้าแล้ว เอกเล็กมา1 2 3 4 5 6 7 8ไปเผาให้หมดเรามี redstone อยู่เลยนะครับมี redstone ดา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  redstone อะไรเมื่อกี้ ซึ่ง ไอเรื่องเล่นกับคุณเจมหรือเล่นกับคุณภูมินี่อาจจะไม่เล่นนะเพราะว่า คุณเจมคุณภูมิไม่ค่อยได้เล่นแล้วแต่ว่า เรามาขุดทรายต่อดีกว่า ทำไมคลิปมันดูยาวนานอย่างนี้แค่8 นาทีเนี่ย วันใน Minecraft นะมัน8 นาทีมั้งไม่รู้ดินะครับ ถ้าคลิปนี้จบก็ลองไป นับดูนะครับตัดตอนที่ผมอะไรอ่ะผมเข้าเกมกับตอนผม ออกเกมไปนะครับ อุ้ย โอ้ยังมืดอยู่เลยนะครับ เผาเสร็จแล้วสินะ เราวางท็อตแถวนี้หน่อยก็ดี เดี๋ยว monster มาเกิดบ้านเราเอ้ยจะเช้าแล้วนี่หว่า ครับจึง จริงโอเคครับ มันไงจะเช้าแล้วพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย เราดูที่พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนได้สวยๆนะครับจบที่แบบสวยๆคือทางนู้นสินะ ป่าบังอ่ะโอ้โห มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ แต่เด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  พอดีไม่ทำอะไรบ้างครับ ที่ความมืดใกล้จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับ จะทำอะไรดี พัดจะไปขุดถ้ำพานี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วไปเอาเก็บศพ skeleton ตรงนู้นหน่อยแล้วกันนะครับ มานี่สิ skeleton โอ้ย lag lag โอเค ได้ละศพ skeleton โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเพราะตอนนี้ก็ถึงเช้าวันต่อไป ครับโอเคก็ บ๊ายบายครับเดี๋ยวนะครับโอเคตามชื่อซีรีส์นะครับก็ ซีรีส์เอาชีวิตรอดในคืนที่จุดๆๆจะมาทุกวัน ไม่ออกเกมก่อนเดี๋ยวมัน หมดเวลาอีกวันโอเคก็ เรียกเอาชีวิตรอด นะครับ20คืนนะครับเอ้ย15คืนเอ้ย13คืนมั้งไม่รู้ชื่อลืม โอเคก็ จะมานะครับ เรื่อยๆจนกว่าจะครบ13คืนโอเคเลิกพอนะครับบาย